สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งแต่ออกมาเปิดใจว่ากำลังคุยอยู่กับนางเอกสาวแอฟทักษอร และหลังจากฝ่ายชายเผยความในใจผ่านสื่อ ก็เริ่มจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนกันทุกวัน เพราะไม่ว่าสาวแอฟจะโพสต์อะไรในไอจีหนุ่มนนกุลก็รีบเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ก่อนใครเพื่อน ประหนึ่งว่านั่งอยู่ข้างๆกันซะอย่างนั้น ล่าสุดสาวแอฟก็ได้โพสต์ภาพในชุดสีครีมอ่อนๆหวานละมุน ทางด้านของหนุ่มนนกุลถึงกับอดใจไม่ไหว รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าสวยครับ งานนี้แฟนๆเข้ามาแซวกันไอจีแทบแตก ต่างก็แซวกันว่าเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักอาทิเช่น นนกุลกดไลค์ยัง มาดูคนเขาจีบกัน อุ้ยเขินเติมเงินมาดูเขารักกัน ห้านาทีฉันก็ไม่ทันชานนท์ถ้านนกุลเปิดแบบนี้แล้วเราจะไปยังไงต่ออะไวกว่าแสงก็นนกุลนี่แหละพ่อ เรียกได้ว่างานนี้แม่แอฟมีเขินแน่นอนจ้า และต่อมาก็ทำเอาหลายๆคนใจจะวาย เมื่อหนุ่มนนกุลโพสต์รูปอวดซิกแพคกล้ามแน่นๆ พร้อมกับแปะแคปชั่นว่า ในที่สุดก็เริ่มหวนคืนทีละนิด งานนี้ทำเอาอินสตาแกรมลุกเป็นไฟ ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กระหน่ำ งานนี้คนพิเศษตัวจริงอย่างแอฟทักษอร ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ทันทีด้วยอีโมจิมองบนเบาๆ ด้านหนุ่มนนกุลก็เข้ามาตอบกลับเป็นอีโมจิยิ้มเบาๆ คล้ายกับยิ้มแห้งๆกลัวคนพิเศษจะหึงหรือเปล่านะ งานนี้ก็โดนแฟนๆเข้ามาแซวไปหนึ่งกลุ่มอาทิเช่น พอแฟนมีรูปคู่ลีดงวุกเท่านั้นแหละ ถอดเสื้อสู้เชียว มีคนหวงหนึ่งอัตราค่ะคุณชานนท์ไม้เรียวในมือแม่สั่นแล้ว อย่าวู่วามนะแม่ หวงพิมพ์แบบนี้ค่ะแม่แอฟ เรียกได้ว่าหยอกกันไปมาน่ารักจริงๆสำหรับแม่แอฟกับนนกุล เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชมรับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ